ต่อมาเราจะมาทำการออกแบบหน้า UI กันนะคะ ถ้าเกิดใครมีแบบอยู่แล้วเราก็ทำได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะออกแบบยังไง ก็สามารถไปดูของคนอื่นแล้วมาทำตามได้นะคะ ก็กดไปที่วงกลมนี้ได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่มี เราก็สามารถมาคลิกตรงหน้าหลักแล้วเราก็เลือกมากดตรงที่ปุ่มซ้ายสุดนะคะ นี่เลย มีแบบให้เลือก มีทั้งแบบไอคอน เว็บ โมบาย อะไรต่างๆ ไอคอนเราสามารถไปก๊อปของเขามาใช้ได้เลยนะคะ ถ้าแบบฟรี มันมีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะ ว่าเรามาดูโมบายของคนอื่นกันนะคะ เพื่อที่เราจะมาทำเป็นอะไร ไอเดียหรือเปล่า สมมติเอาอันนี้ เป็นแอปโมบาย เกิดเราอยากเห็นชัดๆนะคะ เรากด Ctrl ค้างไว้แล้วเราก็เลื่อนเมาส์เข้าไป เนี่ยเขามีทั้ง UX มาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ UI แล้วคลิกค้างก็เลื่อน แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง คลิก แล้วก็เลื่อน คลิก โอเค เราจะเอานี้ แล้วก็กดไปที่ Open in Figma นะคะ ก็จะทำการดาวน์โหลดมาให้เราใช้ มาแล้ว รอสักครู่นะคะ เยอะเลย UX ก็มีให้ด้วย เจ๋วเจ๋วสมมติว่าเอาหน้านี้นะคะ ที่จะไปทำตาม กด Ctrl C แล้วกดไปที่ไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็กด Ctrl V มาแล้ว ลากออกไปก่อน โอเค ต่อมาเราก็จะมาทำโค้งมนเหมือนเขานะคะ ดูก่อนว่าโค้งมนเขาเท่าไหร่ โอเค เอา 35 กดตรงนี้ได้เลย 35 แล้วก็ Enter ถ้าเกิดเราจะเลือกเอาแบบเหมือนมุมนี้แหลม มุมนี้โค้ง เราก็สามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วก็เยียบไป 0 นี่ เห็นไหม ตรงนี้แหลม ตรงนี้โค้ง แต่ว่าตุ้ยจะเอาโค้งหมด เรียบร้อย เดี๋ยวอันนี้ไว้ข้างล่างก่อน นี่มาเราจะมาเปลี่ยนชื่อหน้า UI กันนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนชื่อเฟรม เปลี่ยนชื่อเฟรม คลิกไปตรงนี้2ครั้งหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้คลิกตรงนี้2ครั้ง ตั้งเป็นหน้าหลัก Enter มันก็จะทำการบันทึกให้เราได้บันทึกให้เราเลย ต่อมา เราจะเอารูปมาใส่ตรงนี้นะคะ สร้างสี่เหลี่ยมก่อน คลิกเข้าไป1ครั้ง แล้วก็สร้างขึ้นมา โอเค มันอยู่ข้างบนหน้าเฟรมของเราใช่ไหมคะ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงสี่เหลี่ยมที่เราสร้างมาเมื่อกี้ แล้วก็ลากมันเข้ามาข้างในหน้าหลัก นี่ มันก็จะอยู่ข้างในเฟรมของเราแล้ว ต่อมาเราก็จะมาเลือก เราก็จะไปเอารูปภาพมาใส่สี่เหลี่ยมที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะคะ คลิกไปตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นลูกศรชี้ลง กดไปที่รูปภาพ เลือกรูปมา พอรูปมาแล้วเราก็คลิกไปในสี่เหลี่ยมที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะคะ 1ครั้ง มันก็จะมาแล้ว เราสามารถจัดองค์ประกอบรูปของเราได้เลยตามใจชอบ โอเค เกิดเราอยากขยายหน้าจออย่างนี้นะคะ เราก็กด Ctrl ค้างไว้แล้วเราก็เลื่อนเมาส์นะคะ โอเค จากนั้น เราจะมาทำตัวนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อง่ายต่อการทำก็คือตุ้ยจะก๊อปของเขามาเลยนะ แต่ถ้าใครแบบไม่ชอบหน้าไอคอนแบบนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดไอคอนที่ตุ้ยบอกมานะคะ นี่ดาวน์โหลดตรงนี้มาใช้ได้เลย ก๊อปของเขาก็กด Ctrl C Ctrl V แล้วก็ลากมาไว้ตรงหน้าเฟรมของเรา ก็ดู โอเค เราจะขยับเข้ามาให้แบบพอดีกับหน้าเฟรมของเรานะคะ แล้วก็นี่มันจะมีลูกศรอะไรชี้ซ้ายชี้ขวา แล้วก็เลื่อน แล้วเราก็คลิกค้างไว้แล้วเราก็เลื่อน ก็โอเค ได้แล้ว ต่อมา ตรงนี้นะคะ เลื่อนอีกเหมือนเดิม เมื่อกี้เลื่อนไปทางซ้ายใช่ไหม เราก็เลื่อนมาทางขวา ได้แล้ว เราก็จะมาทำโค้งๆ เหมือนเขา แล้วก็ดูก่อนว่าเขาทำโค้งแบบไหน อ๋อ เขาล็อกไว้นี่นะ แล้วกดปลดล็อก แล้วเราก็ ก๊อปของเขามา Ctrl C Ctrl V เราจะเอา ลากออกมา มองไม่เห็นแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนสุด เปลี่ยนสีก่อน นี่นะ เราก็ทำการสร้าง กดไปที่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ได้แล้วสี่เหลี่ยม เราจะมาทำ โค้งๆแบบนี้เหมือนเขานะคะ กดไปที่ตรงนี้เลย สี่เหลี่ยมจุดๆ แล้วกดตรงนี้นะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้ว เราก็กะระยะเอาตรงกลาง แล้วคลิก คลิกไว้แล้วก็ลากขึ้นไปเลย อ้าว ยังไม่ เอาใหม่ คลิก อ้าว เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ต้อง จิ้มตรงขอบ โอเค ได้แล้ว โอเคประมาณนี้ไหม สูงไปเปล่า โอเคค่ะ เมื่อได้ที่ต้องการแล้วเราก็กดปุ่มฟ้านี้นะคะ ลาก เอาไปใส่หน้าเฟรมของเรา เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ แล้วก็ ตัวเจ้าสีขาว โอเค อันนี้ไม่ต้องการแล้ว กดออก จากนั้น เดี๋ยวอันนี้จะล็อกไว้ก่อน จากนั้นเราจะ เอาของเขามาใส่เลยนะคะ แต่ถ้าใครจะทำก็สามารถทำได้ แต่ว่าตุ้ยลองทำแล้วมันยาก ก็จะก๊อป Ctrl C Ctrl V ลากมาใส่เลย จบจบง่ายๆ ต่อมาเราจะทำสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ คลิกไปจนกว่ามันจะถึงสิ่งที่เราต้องการ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ลากมันออกมา เพื่อที่เราจะสร้างเหมือนเขา นี่นะ สร้างสี่เหลี่ยม โอเคเขาโค้งขนาดเท่าไหร่โค้ง17แล้วก็กดไป17อ้าว เป็นภาษาก่อน17โอเค เขาขนาด86 60 86 Enter 60โอเค เปลี่ยนสี สีอะไรดี สีชมพูดีกว่า มาสร้างตัวหนังสือ กดไปที่ text ตัว T ตัวนี้นะคะ เราคลิกข้างนอกเฟรมนะคะ เพื่อง่ายต่อการที่เราจะลากเข้าไปข้างใน เป็นไป A E เสร็จแล้ว กดเทคอีกครั้ง 1 U M S D เปลี่ยนสี คุมตัวหนังสือ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว ไม่สีเอาสีขาวดีกว่า อันนี้ semi bold 16ลากเข้าไปก่อน อันนี้เราจะล็อกไว้ก่อนนะ ตัวหนังสือ แล้วคุมตัวหนังสือเสร็จ เราก็คลิกขวา กดมาที่ตัวนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้ว เฟรม สร้างเฟรม ต่อมามาปลดล็อก ของเขาห้องนี้ต่อ ไม่ใช่สิ ของเขาสร้างเฟรมทั้งหมดนี่หว่า เอาใหม่ ถ้าเราไม่ต้องการ เราไม่ต้องการสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วเราอยากย้อนกลับไปเมื่อกี้ เราสามารถกด Ctrl แล้วก็ Z อ้าว ไม่ใช่ตัวนี้ ฉันต้องการตรงนี้ อ้าว โอเค ได้แล้ว ปลดล็อกก่อนนะคะ คุมทั้งหมด แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ได้แล้ว เหมือนเขาแล้ว ว่าเขามีอะไร ดูก่อนว่าเขาใส่อะไรบ้าง ว่าเขาใส่เอฟเฟกต์กับเอฟเฟกต์ ทำไมไม่เหมือนเขาล่ะ ไม่รู้ ทำไมไม่เหมือนอ่ะ เมื่อกี้เขาสร้างเฟรมแต่ละแท็บ แล้วคลิกไปตรงเฟรมนะคะ แล้วก็กด Ctrl C Ctrl V มันจะได้มาแบบนี้ กดอีกครั้งนะคะ Ctrl C Ctrl V ไปเรื่อยๆ ตามสิ่งที่เราต้องการ โอเค เปลี่ยนชื่อก่อน เอาเป็นชื่อ 1 ไม่รู้จะตั้งอะไรละ 2 3 4 ได้มาแล้ว ขอสร้างยังไง เขาสร้างเป็นเฟรมขีดอย่างนี้ แล้วก็คุมทั้งสอง แล้วก็คลิกขวา กดไปที่เดิม ได้มาแล้ว เปลี่ยนชื่อเป็น 1 2 3 4 โอเค เราจะลาก แหม กด Ctrl Z แล้วเราก็จะลากมันเข้าไปในเฟรมที่เราสร้างมา คลิกไปตรงนี้ 1 2 3 4 อ้าว เลย งั้นก็เอาใหม่ เลื่อนได้ไหม ดูก่อนนะคะ เลื่อนไม่ได้ ถ้างั้นเราก็กด Ctrl Z กลับไปเหมือนเดิมก่อน ก่อนที่จะสร้างเฟรม โอเค อะไรดี 5 ไม่ใช่ ไม่ใช่ คุม แล้วคลิกขวา กดทูน นี่ก็คือน่าจะเป็นระยะห่างด้วย โอเค ประมาณนี้นะคะ อยู่ตรงกลางก่อน เปลี่ยนชื่อก่อนนะคะ 2 ครั้งเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยน ฉันจะตั้งชื่อเป็น 1 2 3 4 Enter แล้วก็ลากเข้าไปในเฟรมที่เราสร้างมา กลับกึ่งกลาง โอเค <coughs> ประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่คือการออกแบบหน้า UI ใน Figma นะคะ คร่าวๆ เราสามารถไปดูไอเดียของคนอื่นได้เลยนะคะ ว่าเราอยากสร้างประมาณไหน แล้วก็สามารถทำตามเขาดูได้ฝึกไปก่อน